บทที่ห้า ซ่งถังคนโสดโปรดจีบ จู่ๆเทียนหมิงก็ตัดการถ่ายทอดสด และคอมเมนต์ด่าทอต่อว่าก็วุ่นวายมากขึ้น หลายคนกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของสัตว์เลี้ยงทั้งสองตัวของเขา ยังมีกลุ่มเพื่อนของเทียนหมิงและแฟนคลับจำนวนหนึ่ง ที่ไม่ชอบกู่จือซางอย่างมาก ที่ยังคงยืนกรานเชื่อเขา และต่อว่าชาวเน็ตอย่างโกรธจัด กู่จือซางต่อหน้ากล้องถ่ายทอดสดกล่าวว่า ไม่ต้องกังวลนะคะ จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับพวกน้องๆในความเป็นจริง ปฏิกิริยาของสัตว์เลี้ยงเมื่อถ่ายทอดสดของเทียนหมิงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเขาพึ่งพาการถ่ายวิดีโอสัตว์เลี้ยงน่ารักเพื่อเลี้ยงชีพ ดังนั้นเขาจะไม่โง่ขนาดที่จะทำร้ายแมวและสุนัขสองตัวของเขาแน่ แต่เขาเลือกทารุณสัตว์จรจัดที่ไม่มีใครสนใจ แม้ว่าสัตว์ที่เลี้ยงไว้มักจะกลัวเขา แต่พวกมันก็ไม่ได้แสดงปฏิกิริยารุนแรงขนาดนั้น เหตุผลที่ทำให้พวกมันกลัวเทียนหมิงในขณะนั้น เพราะพวกมันสัมผัสได้ถึงวิญญาณที่อยู่รอบตัวเขา มนุษย์ที่มีไฟวิญญาณที่ไหล่ซ้าย ซึ่งเชื่อมต่อกับพลังงานของร่างกาย และไฟจะอ่อนลงหลังจากเกิดความหวาดกลัว และในเวลานี้ มันก็กลายเป็นเรื่องง่าย ที่จะถูกทำร้ายโดยวิญญาณ เพราะวิญญาณชั่วร้ายจะเข้าสู่ร่างกายได้ง่ายขึ้น กู่จือซางเปิดเผยอดีตและการกระทำที่ชั่วร้ายของเทียนหมิง และเขากำลังเผชิญกับวิกฤตจากการถูกคว่ำบาตรจากผู้คน เขาจึงตกอยู่ในภาวะตึงเครียดและตื่นตระหนกอย่างมาก ซึ่งทำให้ไฟวิญญาณที่ไหล่ซ้ายของเขาอ่อนกำลังลงในทันที พลังของวิญญาณที่ใกล้ตัวยิ่งชัดเจนขึ้น ซึ่งทำให้แมวและสุนัขของเขาหวาดกลัว แต่ในขณะเดียวกันมันก็ปกป้องพวกเขาด้วย เหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้น เทียนหมิงกังวลว่าจะแก้ตัวอย่างไรดี แล้วเขาจะกล้าปล่อยให้สัตว์เลี้ยงสองตัวของเขามีอันตรายได้อย่างไร เมื่อกู่จือซางทำนายดวงชะตา เธอตรวจดูอีกสองครั้ง และพบว่าวิถีชีวิตของแมวและสุนัขสองตัวนั้นจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง หากมองย้อนกลับไป ถ้าเขาไม่ร่วมเล่นในรายการนี้ ความโหดร้ายต่อสัตว์ของเทียนหมิงก็จะไม่ถูกเปิดเผย เขาจะใช้พวกมันหาเงินไปจนตาย จะมีสัตว์จำนวนมากขึ้นในภพภูมิที่ไม่อาจมองเห็นได้ ตอนนี้เส้นทางชีวิตของพวกมันเปลี่ยนไป ในอนาคตพวกมันจะหลุดพ้นจากเทียนหมิงได้ และมันจะพบกับเจ้านายที่ดีและรักพวกมันมาก เอาล่ะ การเข้าร่วมของผู้ชมในรอบแรกก็จบลงไปแล้วนะคะ ตามกฎของรายการ ถ้าคนตอนแรกไม่มา เราก็จะต้องคัดกันใหม่ กู่จือซางกล่าวว่า ตอนนี้ผู้ชมที่สนใจร่วมรายการสามารถกดปุ่มเข้าร่วม และฉันขอเตือนด้วยความจริงใจ ให้คุณคิดให้ดีก่อนที่คุณจะเข้าร่วม หากมีใครก็ตามที่มีความลับที่ไม่สามารถเปิดเผยได้ ฉันไม่แนะนำให้เข้าร่วมกิจกรรมนี้ เพราะมันเสี่ยงเกินไปสำหรับผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้น หลังจากเหตุการณ์ของเทียนหมิง ผู้ชมในห้องถ่ายทอดสดของกู่จือซาง ได้ตกอยู่ในความสงสัยว่า นี่คือการแสดงหรือของจริง ดาราสาวคนนี้เหมือนมีอะไรพิเศษ ถ้าหากเป็นสคริปต์จริง ทีมงานรายการทำเกินไปหรือเปล่า ทั้งเรื่องการทำศัลยกรรมและทารุณสัตว์ เทียนหมิงจะต้องได้เงินเท่าไหร่กัน เพื่อให้เขาเต็มใจทำลายชื่อเสียงตัวเองได้ขนาดนี้ ในเวลานี้มีการบันทึกหน้าจอ และภาพหน้าจอของเหตุการณ์เทียนหมิงก็ได้รับการเผยแพร่ และผู้คนที่ได้ยินข่าวก็หลั่งไหลเข้ามาในห้องถ่ายทอดสดของกูจือซาง จำนวนชาวเน็ตที่เข้าร่วมในการทำนายและลงทะเบียนรอบที่สอง ก็ไม่ลดลงมีแต่เพิ่มขึ้น มีคนลงทะเบียนนับหมื่นคน ลิงก์ถูกแชร์โดยเพื่อนร่วมงาน ว่ากันว่าแล้วแต่ดวงของใคร บางคนได้บันทึกรายการทั้งหมดของชิงเฟิงอยู่หมิง และยังนำวิดีโอสัตว์เลี้ยงของเขามาเผยแพร่อีกด้วย ดูเหมือนว่าจะมีปัญหาใหญ่จริงๆ น่าสนใจเรามาวิเคราะห์กัน มันน่าขยะแขยงจริงๆ ฉันไม่เคยรู้ความจริงของเรื่องนี้ด้วยซ้ำ แค่หมอดูก็ทำลายคนคนหนึ่งไปแล้ว มันจะกลายเป็นตราบาปกับเขาไปตลอดกาล เขาไม่ได้ตั้งเป้าไปที่ฝ่ายตรงข้ามหรือ อินเทอร์เน็ตก็มีกฎหมายคุ้มครองนะ ฉันจะรอดูคุณถูกฟ้องศาล กู่จือซางดูความคิดเห็นแล้วหัวเราะ ถ้าเธอไม่ปฏิบัติตามกฎของการแสดง มีหรือที่เธอจะบอกโชคชะตาของคนอื่น ในโลกของเธอ มีคนจำนวนนับไม่ถ้วนที่ต้องการให้เธอออกมาเปลี่ยนแปลงโชคชะตาให้ และพวกเขาเสนอเงินหลายหมื่นดอลลาร์ เทียนหมิงและแฟนคลับของเขาที่จ้องทำลายเธอ คนเหล่านี้ไม่คู่ควรที่จะเป็นเป้าหมายของเธอเลย เหตุผลที่เธอเปิดเผยทุกอย่าง ก็เพื่อวิญญาณที่ตายอย่างไร้ประโยชน์ เธอไม่สนใจความคิดเห็นของใคร แต่จิบน้ำสองครั้งเพื่อทำให้คอของเธอชุ่มชื่น เมื่อผ่านไปครึ่งนาที ผู้ชมที่ร่วมกิจกรรมคนที่สองก็เข้ามา กู่จือซางถามว่า ผู้ชมที่มีชื่อเล่นว่า เสี่ยวแทนที่น่ารักอยู่ที่นั่นไหมคะ ผ่านไปหลายวินาทีก็ไม่มีใครตอบกลับมา เธอกำลังจะถามอีกครั้ง แต่ทันใดนั้นก็มีเสียงแทรกออกมาจากลำโพงอย่างลังเล เสี่ยวแทนที่น่ารักพูดขึ้นว่า ครับ ใช่ผมควรเรียกคุณว่าอะไร ผมประหม่าเล็กน้อยที่จะพูดคุยกับดาราหญิงครั้งแรก เมื่อได้ยินเสียงผู้ชายที่สดชื่นพร้อมสำเนียงเล็กน้อย เธอเหลือบมองชื่อของอีกฝ่ายอีกครั้ง และตกอยู่ในความเงียบชั่วขณะ คุณจะเรียกอะไรก็ได้ตามที่คุณต้องการ ผมรู้ว่าคุณอาจจะแปลกใจเล็กน้อย เมื่อเห็นชื่อผมซึ่งใครๆก็รู้ว่าเสี่ยวเทียนแปลว่าหัวสุนัข เสี่ยวเทียนผู้น่ารักพูดอย่างเขินอายเล็กน้อย งั้นผมขอเรียกคุณว่าคุณผู้หญิงก็แล้วกันครับ กู่จือซางพูดต่อไปว่า คุณจะทำอะไรก็ได้ ไม่ต้องสนใจว่าวิดีโอนี้จะเปิดอยู่หรือไม่ เสี่ยวเทียนผู้น่ารักหัวเราะและพูดว่า ได้ครับ เรามาเริ่มกันเถอะ นี่เป็นโอกาสที่หาได้ยากที่ผมจะได้ออกรายการทีวี บางทีผมอาจจะเป็นที่ชื่นชอบก็ได้ ในฐานะแฟนคลับของรายการเปิดโลกวิญญาณ เขาคุ้นเคยกับกระบวนการของรายการเป็นอย่างดี หลังจากลงนามในข้อจำกัดความรับผิดชอบส่วนบุคคล ที่ปรากฏบนหน้าเพจ เขาก็ส่งวันเกิดของเขาให้กู่จือซางเป็นการส่วนตัว จากนั้นจึงเปิดกล้อง ทันใดนั้นเอง ใบหน้าของเด็กหนุ่มโผล่ขึ้นมาบนหน้าจอ เขาดูอายุประมาณ ยี่สิบ ปี สวมเสื้อไม่มีแขน และเขาก็ดูดีได้แม้จะไม่หล่อเหลามากมายก็ตาม กู่จือซางยิ้มที่มุมปากและถามว่า คุณต้องการให้ทำนายเรื่องอะไรคะ คุณผู้หญิงจะทำนายอะไรก็ได้ตามที่คุณต้องการ ผมไม่มีนิสัยไม่ดีหรือการกระทำที่ไม่ดี และผมก็ไม่เคยทำความผิดอะไรเลย เด็กหนุ่มยิ้มและพูดอย่างเขินอาย กู่จือซางจึงใช้โอกาสนี้เผยแพร่ความรู้เรื่องอภิปรัชญาให้เป็นที่นิยม ฉันบอกได้ว่ามีศิลปะห้าอย่างในอภิปรัชญา ซึ่งในบรรดาโชคชะตาระยะเวลาและการทำนายจะประกอบกัน นับประสาอะไรกับชีวิตของบุคคล แม้แต่อดีตและปัจจุบันของโลกก็สามารถรู้ได้ แบบนี้คือปกติมาก มีหลายกลุ่มในสามสำนักของการทำนาย ซึ่งมีพลังอำนาจและรอบรู้สรรพสิ่ง และสามารถรู้กฎแห่งสวรรค์ เพื่อตัดสินชีวิตและความตาย แต่คนที่สามารถทำได้จริงๆนั้นหายาก ยกเว้นปรมาจารย์บางคน รวมถึงกู่จือซางที่ปรากฏตัวในสหัสวรรษต่อมา เธอพูดความจริงแต่ชาวเน็ตคิดว่าเธอโม้ เธอจึงไม่ได้อธิบายอะไรมากและพูดต่อไปว่า ดวงวิญญาณของคุณดูสุขสว่าง ดวงตาเป็นประกายสดใส สภาพครอบครัวน่าจะดีมาก คุณอยู่อย่างมีอันจะกินมาตั้งแต่เด็ก คิ้วของคุณอิ่มเอิบเรียบเหมือนน้ำไหล แสดงว่าความสัมพันธ์ในครอบครัวของคุณกลมเกลียวกันดี บิดามารดาของคุณและผู้อาวุโสทุกคนยังมีชีวิตอยู่ และคุณเป็นลูกคนเดียว บ้านของคุณอยู่ในที่ราบ และไม่ได้เลี้ยงสัตว์ คุณอาจไม่ร่ำรวยในอนาคต แต่คุณจะสามารถมีชีวิตที่ดีได้อย่างแน่นอน เมื่อรวมกับดวงชะตาเหวินชูของคุณแล้ว งานที่คุณอยากทำในอนาคตควรเกี่ยวข้องกับการเรียนของคุณอย่างยิ่ง ทุกครั้งที่กู่จือซางพูดอะไรซ่งถังจะพยักหน้า ผมสอบผ่านทั้งหมดแล้ว ผมเป็นลูกคนเดียว ผมมีเงินพอควร และผมต้องการเป็นนักกีฬาในอนาคต มาถึงตอนนี้ ซ่งถังรู้สึกชื่นชมอย่างท่วมท้นและเปลี่ยนคำพูดทันที พี่น้องทุกคนครับ ผมสัญญาว่า ผมไม่ได้นัดแนะคำพูดกับอาจารย์กู่มาก่อนเลย และผมก็ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน อาจารย์กู่คนนี้คือเทพตัวจริงสำหรับความรักที่คุณสนใจฉันยังไม่เห็นความสัมพันธ์ในฐานะชายและหญิง ซึ่งหมายความว่าคุณยังไม่เคยมีความรัก ซ่งถังถอนหายใจแล้วพูดว่า ผมพูดจริงๆนะ ผมก็ไม่คิดว่าผมจะเป็นคนน่าเกลียด แต่ผมก็ยังเป็นโสด เนื้อคู่ของผมคงยังไม่เกิด กู่จือซางพูดต่อไปว่า แต่ฉันเห็นว่าดวงความรักของคุณดีมาก คุณมักเจอคู่ที่เหมาะสมอยู่เสมอแต่คุณเป็นคนที่ตัดความสัมพันธ์ทั้งหมดเอง ซ่งถังประหลาดใจเล็กน้อย เป็นไปไม่ได้ กู่จือซางพูดด้วยใบหน้านิ่งสงบ มักมีคนถามคุณว่าคุณว่างในช่วงวันหยุดหรือไม่ และคุณก็จะบอกเขาว่า คุณอยากเล่นเกมที่บ้านมากกว่า มีคนถามคุณว่า คุณชอบช็อกโกแลตรสอะไรคุณก็ตอบเขาไปว่า ผมไม่ชอบช็อกโกแลต มีคนถามคุณ เดี๋ยวเดี๋ยว หยุดก่อน ซ่งถังเบรกคำพูดไว้เพราะเขานึกขึ้นได้ว่า เขาทำเรื่องโง่ๆเหล่านี้จริง เมื่อตอนเขายังเป็นวัยรุ่น เมื่อมองไปที่บนหน้าจอคอมเมนต์แล้ว เขาก็รู้สึกหดหู่ใจ แล้วผมควรทำอย่างไรครับอาจารย์ ผมยังเด็กและโง่เขลามาก ตอนนั้นผมติดเกมอย่างหนักและตอนนี้ผมก็อยากมีแฟนจริงๆ ยังไม่มีหรือ กู่จือซางยิ้ม ตอนนี้คุณมีความรักแล้ว แต่คุณไม่รู้ตัวเอง ซ่งถังถามด้วยความประหลาดใจ จริงหรือครับ เธอเป็นใครอยู่ที่ไหน เธอคือคนที่คุณต้องการ และรักอย่างสุดหัวใจ เธอเป็นผู้หญิงที่ดีมากๆ และเธอก็ชอบคุณด้วย ซ่งถังตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง และเขาก็ยิ้มกว้างจากความเศร้าไปสู่ความสุขทันที แล้วเขาก็พูดอย่างมีความสุข ขอบคุณท่านอาจารย์สำหรับคำแนะนำ ครั้งนี้ผมจะคว้าโอกาสไว้อย่างแน่นอน ชีวิตของผมก็ค่อนข้างดีในทางนี้เลย มันไม่เลวจริงๆ อย่างไรก็ตาม ก็ยังมีหายนะในชีวิตของคุณ กู่จือซางหยุดชั่วคราว หายนะนี้สำคัญมาก หากคุณผ่านมันไปได้อย่างราบรื่น คุณจะไม่ต้องกังวลอะไรอีกในอนาคต แต่คุณจะตาย ถ้าหากคุณไม่สามารถผ่านมันไปได้ เป็นเรื่องบังเอิญที่หายนะจะปรากฏในวันพรุ่งนี้ คุณจะต้องได้เจอมัน